สำหรับในช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาเกมปลูกผักทำฟาร์มไว้เล่นกันเพลินๆแล้วล่ะก็ ในคลิปนี้ทางอิงก็ขอหยิบเอาเกมสนุกมาทำการแนะนำให้ลองกันถึง ห้า เกมกันเลยค่ะ อาจจะมีเกมปลูกผักทำฟาร์มที่คุณอาจจะยังไม่เคยลองก็เป็นได้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าจะมีเกมไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะ ขอมาเริ่มกับเกมปลูกผักชื่อดังที่ใครหลายคนน่าจะรู้จักกันค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า DORAEMON Story of Seasons ซึ่งเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มที่มีระบบเกมดูน่าสนใจ แถมยังได้หยิบเอาตัวละครจากการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนมาดำเนินเกมได้อย่างถูกใจแฟนๆเรื่องนี้ โดยเกมนี้เราจะมารับบทเป็นโนบิตะหนุ่มน้อยจอมขี้เกียจที่ต้องลุกขึ้นมาฮึดสู้กับการทำฟาร์ม ปลูกพืชผักทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์นานาชนิด ไปพร้อมกับการสืบหาร่องรอยในการกลับไปยังโลกเดิมให้ได้ตามเรื่องราวภายในเกมนี้ได้มีเหล่าสิ่งของวิเศษจากโดราเอมอนที่สามารถนำมาช่วยในการปลูกผักทำฟาร์มของโนบิตะได้ และที่สำคัญการมีปฏิสัมพันธ์นั้นก็ยังสามารถเพิ่มค่าความสนิทกับชาวเมือง ถือว่าเป็นหัวใจหลักที่นำไปสู่เหตุการณ์ต่างๆ จนกระทั่งทางผู้เล่นได้ดำเนินเรื่องราวไปจนถึงตอนจบของเกมเลยก็เป็นได้ค่ะ ถือว่าเป็นเกมทำฟาร์มปลูกผักที่น่าหยิบมาเล่น ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยลองก็สามารถหาซื้อได้บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และก็ Nintendo Switch ค่ะ เกมที่ สอง จะพาไปรู้จักกับเกม Sakuna of Rice and Ruin เกมแนวแอคชั่นผสม อาร์ พี จี ที่หยิบโน่นหยิบนี่มาผสมรวมกัน รวมไปถึง gameplay แบบปลูกผักทำฟาร์ม ที่เกมนี้ได้จำลองการเกษตรกรรมได้อย่างน่าเล่นดีเลยค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็น Sakuna เทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยว และเธอคนนี้ก็ถูกเนรเทศมายังเกาะอันตรายห้อมล้อมไปด้วยเหล่าปีศาจซึ่งทาง Sakuna ก็มีอาวุธอุปกรณ์ทางการเกษตรสารพัดนึก บวกกับผ้าวิเศษที่สามารถต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากหน้าหลายตาได้ รวมไปถึงบอสตามแต่ละด่านที่จะมีไอเทมเจ๋งๆ drop ให้เราได้เก็บไปใช้งานกัน และเธอก็ต้องมาใช้ชีวิตภายในดินแดนแห่งนี้ ด้วยการสร้างบ้านเรือน ทำการรวบรวมไอเทมเพื่อ craft เป็นสิ่งของเครื่องใช้ ทำการเพาะปลูกที่ทางผู้เล่นจะได้ทำกันตั้งแต่เริ่มต้นถางหญ้า พรวนดิน สามารถหว่านเมล็ด แล้วก็รอการเก็บเกี่ยวผลผลิตตามฤดูกาล หรือจะทำการสลับเปลี่ยนการดำรงชีวิต ถ้าเกิดว่าพืชผลผลิตนั้นยังไม่งอกเงยก็สามารถไปตะลุย dungeon กันต่อได้ ต่อสู้กับเหล่าปีศาจในการฆ่าเวลาก็สนุกไม่เบาเลยค่ะ สำหรับในเกมนี้ก็ยังมีลูกเล่นระบบเกมที่ดูน่าสนใจมากมาย ตัวเกมก็พร้อมเปิดให้เล่นกันแล้วบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และก็ Nintendo Switch ค่ะ ในเกมต่อมาอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ก็เป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Harvest Moon พร้อมปรับแต่ง gameplay ให้ดูน่าสนใจไม่น้อย อย่างเกมที่มีชื่อว่า Verdant Skies ถือว่าเป็นเกมแนว simulation ผสมการผจญภัย ที่เน้นการดำเนินเรื่องราวความรักในดินแดนสุดแฟนตาซี ทางผู้เล่นที่หลงเข้ามาในอาณาจักรแห่งนี้ต้องมาดำรงชีวิตในแต่ละวันให้ได้ พร้อมสร้างความสัมพันธ์กับเหล่าผู้คน สามารถตกแต่งพื้นที่พักอาศัย ทำอาหาร และก็ยังมีกิจกรรมทำฟาร์มเพาะปลูก ซึ่งการเพาะปลูกในเกมนี้ก็สามารถสร้างเมล็ดพันธุ์แบบไฮบริดที่สามารถเพาะปลูกได้หลากหลายแบบเลยค่ะเราสามารถออกเดินทางไปผจญภัยตามสถานที่ต่างๆ เพื่อรวบรวมเหล่าทรัพยากรมาใช้งานในชีวิตประจำวันได้ และก็ยังสามารถพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเหล่าตัวละครในอาณาจักรได้อย่างอิสระ ตัวเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกในสไตล์ที่เป็นการ์ตูนสองมิติ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเกมปลูกผักในสไตล์นี้ก็สามารถหามาเล่นกันได้บน พี ซี ติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ สำหรับในเกมที่ สี่ ก็ขอหยิบเอาตำนานเกมปลูกผักผูกสัมพันธ์ ซีรีส์ที่ใครหลายคนต่างรู้จักมาทำการแนะนำกันต่อ กับเกมที่มีชื่อว่า Harvest Moon Light of Hope ตัวเกมในภาคนี้จะบอกเล่าถึงทางผู้เล่นที่เป็นชายหรือว่าตัวละครหญิงที่ออกเดินทางไปยังสถานที่หนึ่ง แต่กลับต้องมาเจอมรสุมชีวิตทำให้เรืออับปางลง และพวกเขาก็ถูกส่งมายังเมืองท่าเล็กๆที่ต้องมาเผชิญหน้ากับพายุมรสุมเช่นกันคราวนี้เราต้องมาพัฒนาเมืองแห่งนี้ขึ้นใหม่ แล้วก็ตัวเกมจะให้ทางผู้เล่นมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนี้พร้อมออกเดินทางผจญภัยไปตามสถานที่ต่างๆ ในการรวบรวมทรัพยากรมาใช้งาน ซึ่งเกมนี้เราจะได้สนุกไปกับการทำฟาร์มปลูกพืชผักตามฤดูกาล สามารถทำปศุสัตว์ได้หลากหลายสายพันธุ์ มีกิจกรรมตกปลา และออกเดินทางขุดแร่ เพื่อไว้ขายทำเงินได้นั่นเองค่ะนอกจากนี้เราจะได้สนุกไปกับการเดินทางที่เปิดเผยแผนที่ลับ และยังมีปฏิสัมพันธ์ทำความรู้จักกับชาวเมือง ไปจนถึงการให้ความร่วมมือกับภารกิจที่ทางชาวเมืองมอบให้ สำหรับในเกมนี้อาจจะมีภาพกราฟิกที่ไม่ได้อลังการอะไรมากนัก แต่ก็ยังมีระบบ gameplay ที่ดูน่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ ตัวเกมมีวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ Xbox One Nintendo Switch และก็บนมือถือทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ เกมสุดท้ายนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คนชอบปลูกผักไม่ควรพลาดเลยค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า My Time at Portia เป็นเกมแนว Simulation ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Animal Crossing เกม Stardew Valley และก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายโดยเรื่องราวภายในเกมนี้จะกล่าวถึงตัวละครเอกที่ต้องออกเดินทางไปยังเมืองพอเทีย เพื่อรับมรดกจากคุณพ่อ ซึ่งมรดกที่ว่านั้นก็คือบ้านหนึ่งหลังที่มาพร้อมกับอุปกรณ์การสร้างสารพัดอย่างที่คุณพ่อได้ทิ้งไว้ให้เขา หน้าที่ของเราก็คือการดำเนินชีวิตอยู่ในเมืองพอเทียแห่งนี้ บวกกับการคอยช่วยเหลือเหล่าชาวเมืองในฐานะผู้สร้างนั่นเองค่ะสำหรับในเกมนี้ก็เป็นเกมทำฟาร์มปลูกผักที่ทางผู้เล่นจะได้ออกผจญภัยไปในโลกกว้างในสไตล์ Open World ภายในเกมก็ยังมีกิจกรรมปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ สามารถตกปลาก็ได้ สำรวจเหมือง รวมไปถึงการจีบสาวจีบหนุ่มได้อีกด้วยค่ะ ใครที่ชอบในเกมนี้ก็สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้ ตอนนี้ตัวเกมพร้อมวางจำหน่ายให้เล่นกันแล้วบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ Xbox One Nintendo Switch และบนมือถือทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ และในวันนี้ทางอิงก็ได้มาแนะนำเกมปลูกผักเล่นเพลินที่สามารถเล่นได้คนเดียวกันไปแล้วทั้ง ห้า เกมนะคะ คราวหน้าจะมานำเสนอเกมอะไรต้องมาติดตามชมกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องของเราเพื่อมาดูคลิปมาใหม่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ